ร้อยเมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิง ช่องวิ่งที่ หนึ่ง โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคม ช่องวิ่งที่ สอง โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกช่องวิ่งที่ สาม โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ ช่องวิ่งที่ สี่ โรงเรียนเมงรายมหาราชวิทยาคม ช่องวิ่งที่ ห้า โรงเรียนขุนพานวิทยาคม ที่ หก โรงเรียนพานพิเศษพิทยาคมขอโทษครับ โรงเรียนพานพิเศษพิทยา ช่องวิ่งที่ เจ็ด โรงเรียนป่าแดดวิทยาคม และช่องวิ่งที่ แปด โรงเรียนที่วิทยาคม ปล่อยตัวไปแล้วกับการวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร เปิดตัวไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ เข้าสู่ สองร้อย เมตรครับ เปลี่ยนไปไม้ที่สองนำมาโดยสามัคคีวิทยาคม และกำลังเร่งความเร็วมาครับ เข้าสู่ไม้ที่สามครับ เข้าสู่ไม้ที่สามนำมาแล้วครับตอนนี้ รวดเร็วมาก เข้าสู่ไม้สุดท้ายครับไม้ที่สี่ครับ หนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย สูสีมากครับตอนนี้ หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายครับพยายามครับผม สุดยอดมาก สุดทุกคนจริงๆนะครับ
ค่ะขออนุญาตใช้เสียงนะคะ ต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรในรายการวิ่ง แปดร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบห้า ปีชาย อันดับ สาม โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม อันดับ สอง แม่ลาววิทยาคม และอันดับที่ หนึ่ง โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการพลพิสิทธิ์ติ๊บมา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแม่อ้อวิทยา